นี่คือได้เปล่า อยากได้ อยากได้ ไอ้พันอยากกินด้วย
59แล้ว เตรียมตัวทำไมมันคือมันต้องตื่นเต้นขนาดไหนหรอ18แล้วนะ มันต้องตื่นเต้นขนาดไหนอะ เตรียมตัว ขอพรอยู่ เที่ยงคืนแล้ว
Happy birthday เปิดไฟที่จอเปิดไฟที่จอเก่งมากเก่งมาก ปิดให้ดวงนึง ไม่มีอะไร Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
เย้18แล้ว ไม่พี่เหมยรู้ป่ะมันทำให้มันเกิดปีนี้ตลกมากเลย
ทำไมอ่ะ คือมันเที่ยงคืนปุ๊บ
หนูแบบหนูสมมตินะ
รีบเปิดประตูอะ
หนูแบบว่าต้องตื่นเต้นไหมนะวันเกิด ตื่นเต้นขนาดไหนดีพูดแล้วหนูก็บอกแล้วหนูก็ทำอย่างเงี้ยว่าโอเค เรารอเที่ยงคืนแล้วขอพรดีกว่าแล้วก็เที่ยงคืนแล้วแล้วหนูก็อย่างงี้แล้วพี่เหมยก็
Happy birthday ขอโทษ
ไอ้บเด็ก ไม่เป็นไร
ไม่มันดีแล้วมันเป็นสีสัน
บ๊ายบา ย
อะ เป่าเทียนดิ โอเค ดับแล้ว
ไม่ได้เลย
ปีนี้มึงเดือนแล้วเออดับเทียน
โอ้18แล้วค่ะเพื่
เก่งมาก
อนๆ
ไปแล้ว
เย้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ มีวงดนตรีทั้งวงเลย
จริงพวกเราอายุเท่ากันหมดแล้วเว้ย
โตแล้วนะ โตสักที
แล้วรู้ไหมว่าอีก5 เดือนน้องพิมก็จะทิ้งเราไป
เฮ้ยเขาส่งมาเรื่อยๆเลยอะ พี่น้องพี่ว้าวหมดแล้ว เมื่อกี้เป็น เฮ้ย มาแล้ว
น้องเจของน้องเจชื่ออะไรนะ
วิบวับ
อยากเห็นวิบวับค่ะ Happy Birthday วิบวับเจเจ
อาตินพอแล้วแล้วก็รู้นะว่าคนเรามีตังค์ได้ไม่เยอะ
แม่ดูอยู่นะ
20 บาท <laughs> วันเกิดปีนี้ไม่ร้องไห้ละไม่ร้องไห้หรอกขอบคุณ204คนที่อยู่วันเกิดกันนะคะโตแล้วค่ะ
โอ้คนมาดูเยอะเลยน้องเจ
อ๋อ
คนรักน้องเจเยอะเลยโตขึ้นเยอะ
อืม อืมอืมอืม
เขาเข้าไปแล้วกลิ่นมันหอมอ่ะ
เอาไปให้น้องเลย ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ คำอวยพร <laughs> มีหน้าน้องพันเขียวอยู่ตรงนี้ <laughs> อ๋อ จะไปถ่าย อ๋อ
ความสุดท้ายรวย กินแล้วรวย เต้นเต้น Happy birthday
ตอนนี้ปักตะกร้าได้แล้วนะคะ ปักตะ กาปักตะกาปะปะ
ปักตะกร้า กันเลย
ไม่เอา
แอปเปิลคำแรกในอายุ18
โอเคสาธุอีกทีหนึ่งมา
เอาไปร้องเพลงทีไหม
โอเค
ไปร้องก่อน
ซิทคอมเกินปัง วันนี้กรีดอายไลเนอร์หนามาก เพราะว่าโตแล้วไง